ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไง
ยืน act เลยนะคือด้วยความที่ผอมลงอ่ะแล้วแบบหน้ามันเปลี่ยนนะคือมันจะมาสายแบบตลกแบบเดิมมันไม่ได้แล้วไงเข้าใจใช่ไหม แล้วรถคันนี้คือ
Toyota Sienta ครับ
Toyota Sienta เกิดมาในปีพุทธศักราช 2000 กูว่าไม่ต้องประวัติกันแล้วนะ
ไม่ต้องขนาดนั้นไหม
ใช่7 ปีที่เวียนนา คนตัดต่อชอบกูไม่ได้ชอบหรอก
เรื่องดีๆไม่ค่อยมีหรอก
ตัดต่อชอบไม่มีใช่ในขณะที่มันเป็นโควิดมันก็ยังพูดว่า 7 ปีที่เวียนนาไม่ช่วยเฮียอะไรกูเลย
ว่า มาเรื่องรถดีกว่า
คนตัดต่อนี่เป็นคนที่
ไม่มาด้วย
นิสัยดีน่ารักแต่ขี้ มีวันหนึ่งเกม
โอเค
มีวันหนึ่งเกมแล้วเขาก็มาพูดกับทุกคนว่า
ว่า
ไม่เอาแล้วพี่ผมเลิกดีกว่า เลิกกับผู้หญิงดีกว่า ผมขอกลับไปใช้ชีวิตแบบเจ้าชู้ดีกว่าเพราะผมไม่สามารถหยุดเจ้าชู้ได้
หลอกไปอีก
ผมไม่อยากทำให้เขาเสียใจทั้งคู่เลยผมขอเลิกดีกว่า โคตรหล่อเลยอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้นะครับ นี่ครับคนนี้นะครับเขาเป็นคนดีอ่ะมาพูดถึงคนนี้ดีกว่าครับแล้วคนนี้คือ
Toyota Sienta ปี 2017 ครับตัวท็อปครับพี่
และนี่คือคู่แข่งตัวฉกาจนะครับกับ gen หนึ่งที่อยู่ในญี่ปุ่นใช่ครับเพราะมันคือรถที่เป็น segment เดียวกันครับคือรถที่เป็นเครื่อง
ครับ
1,500 ซีซีและก็เป็นประตูสไลด์ข้าง
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นรถที่ขายดีที่เป็นรถไซส์เล็กเป็น minivan ของค่ายโตโยต้ารถนี้เป็นเกียร์ CVT นะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็เป็นเครื่องตัวใหม่แล้วของตัวโตโยต้านะครับเทคโนโลยีก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ถ้าจะเปรียบเทียบ
ใช่แล้วครับ เปรียบเทียบอันนี้เล่นมุก
พูดผิดนี่แหละ
เอาพูดผิด
ถ้าจะเปรียบเทียบกับ Honda Freed เปรียบเทียบไม่ได้
ครับ ครับ
Honda Freed เป็นเทคโนโลยีเก่าแต่ความสนุกของมันคือหนึ่งรูปทรงไม่ล้าสมัยเลยของแต่งหรืออุปกรณ์การแต่งของมันทำให้คุณสนุกได้ทุกเวลาตัวนี้เท่าที่ผมศึกษามามีเหมือนกันแต่ความสนุกของมันก็อาจจะไม่ได้เท่าถ้าคนชอบแต่งรถนะครับความสนุกของมันก็จะไม่ได้เท่า
ครับ
Honda Freed นะครับแต่ข้อดีของมันคือ1เป็นเทคโนโลยีใหม่ท่านเอาไปเนี่ยเรื่องของการดูแลก็ไม่ต้องห่วงว่ามันก็มีศูนย์รับประกันอยู่แล้วนะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือยังไม่มีใครซื้อเราเลยใช่
ครับ ครับใช่พี่ เดี๋ยวก่อนนะข้อเสียของมัน
ของมัน
หรือของเรา
ของเราก็ได้
ของเรานะ
ของเราไม่มีใครซื้อเราเลยราคาเต็มเท่าไหร่นะ
โอเค 579
คันนี้เป็นตัวท็อป
ใช่แล้ว
ถ้าเป็นตัวไม่ท็อปประตูจะสไลด์ไฟฟ้าข้างเดียวคือข้างซ้าย
ข้างซ้าย
ประตูฝั่งนี้จะเปิดมือ
มือครับ
แต่คันนี้เป็นตัวท็อปประตูข้างนี้จะเปิดไฟฟ้าแบบนี้
ครับ
ภายในเป็นเบาะหนังนะครับสีดำคาดด้วยสีส้มนะครับรถนี้สวยนะใช้คำว่าสวยมากนะครับเราให้ล้อใหม่ยางใหม่เลยครับช่วงลงช่วงล่างดีเรารับประกันอยู่แล้วนะครับเรามีการรับประกันตั้งแต่วันที่คุณออกรถไปจนถึง30วันเสียเปลี่ยนยางให้ยาหลอดไฟ
ครับ ครับ ครับผม
นะครับราคาเต็มคันนี้อยู่เพียง
579,000 บาทครับ
579,000 ฟังก็ยังถูกอยู่นะครับไม่แพงแต่คันนี้เรามีโปรโมชั่นให้อีก
ครับ 20,000 บาทครับผม
ลดเลยนะครับ 20,000 บาทลดทันทีไม่ต้องต่อรองแล้วครับลดให้เลย 20,000 บาทเหลือแค่เพียง
559,000 บาทครับ
พอแล้วหรือยังครับกับส่วนลดแบบนี้ถ้ายังไม่พอนะครับผมมีโปรโมชั่น Dcar พาเที่ยวเป็น gift voucher ให้อีกถ้าหากว่าท่านออกรถตั้งแต่วันที่1ธันวาคมนี้ถึงวันที่31ธันวาคมนี้นะครับเรามีเป็นเช็คเงินสดเป็น gift voucher นะครับชื่อว่า Dcar พาเที่ยวให้อีก
ครับ
9,900 บาทคุณเอาไปขึ้นเงินสดเลยมันเลยมีโปรโมชั่นที่เรียกว่า Dcar พาเที่ยวนะครับถ้าอยากซื้อรถคันนี้โทรหาเบสครับ
ครับผม ติดต่อผมเลยครับ 0968686668 เบสครับ
Dcar พาเที่ยวนะครับ 9,900 ถ้าหากว่าท่านเป็นผู้ชายโสด 9,900 นี่ถือว่าตัวท็อป
อ่า
ถ้าลองมาหน่อยก็ 5,000 ก็ได้ 2 ตัว
อ่า อ่า
แต่ถ้าท่านเลือกธรรมดา basic ทั่วไป 2,500 ท่านได้ 4 ตัว เตรียมกระเจียวให้ดีครับ สวัสดีครับ
ครับ เอ้ยเรื่องนี้ล้วนๆไม่มีเรื่องรถเลย